สไตลิสต์เขาน่ะสวย
ใช่ใช่ค่ะภาพสวยก็คือพอพอเครื่องแต่งเครื่องแต่งตัวสวยอ่ะแล้วก็คือทำให้ภาพอ่ะสวยคือภาพออกมาดูดีอ่ะ
อืม อืม จริง ใช่ แล้วก็เนื้อเรื่องมันเขาก็ดำเนินเรื่องได้ดีอ่ะปรับบทได้ดี ถ้าถ้าจะมีอีกที
มันสนุกนะมันสนุกมากเลย
เขารอมากี่ปีอ่ะที่จะได้หาตัวจ้างไห่เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆก็ได้นะใครก็ได้เขารอแบบมาเจอพี่จ้านนะเขาได้พี่จ้านนะ ต้องเป็นจ้างไห่อ่ะ อืม นั่นแหละก็ถ้าจะมีภาคสองอันนี้ต้องรอดูรอดู เพราะว่ายังไม่มีอะไรออกมาจากพี่เลย อืม ไอ้ไอ้ไอ้ที่เราพูดกันคือประมาณว่าหนังมันดีเรตติ้งมันได้ มันกระแสตอบรับดีมากๆตอนนี้ขึ้นอันดับ
อืม
top top one เลย top chart เลย
สนุกสนุกเพราะว่าหนูอะเป็นคนชอบชอบหนังหักมุมไง เออหนูก็เลยรู้
ถ้าส้มหายไปให้รู้ว่าหลับ อืมสงสารไอ้ส้มมันไอมากเลย อืม กินน้ำอุ่นนะส้ม อืม อืม แล้วถ้ามาแนวนี้อีกตายอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยแนวหมอนเนี่ย
ไม่เอานางเอกนะ ไม่เอาแบบว่านางเอกแบบ ช็อตแบบหมอกู้อ่ะขนาดไม่ดูนะเห็นแล้วยัง ไม่ คือหวานไป
เราก็ไม่ดูแต่ก็ยังมีแบบว่าคนเอาคลิปสั้นๆมาลงมา moment อะไรอย่างเงี้ย
แต่หมอกู้หนูดูจบนะ
หวานไป หวานไป
หมอกู้หนูดูจบนะ
อืมอืมอืม
ที่ดูไม่จบคือลำนำกระดูกหยก ไม่ไหว
นางเอกใช่ไหม
มันเรื่อยๆมันเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ รำคาญรำคาญทรงผมนางเอก แล้วก็รำคาญนิสัยแบบ character ของนางเอกอ่ะมันดูไม่จบจริงรำคาญ
ดูยุ้งยิงยุ้งยิง
ก่อนเรื่องก่อนเรื่องเก่ง แล้วก็หน้าม้าบ้างผมแปะเหม่งบ้างอะไรก็ไม่รู้ costume คือแบบอื้อหือ
แต่พี่หล่อมาก
มาลากนางเอกออกจากจอมาแล้วบอกว่ายิ้ม
บีบี บีบีมีภาพนี้ในมือไหม
ใช่ภาพนี้ไงพี่อ้อมพี่อ้อมไปตรงพี่อ้อมเอารูปนี้แล้วไป search ใน Google ดิเป็นเอารูปไปอ่ะแล้วก็ไป search
มีไหม
พี่อ้อมจะ
พี่อ้อมน่ะมีแล้วพี่อ้อมก็รู้ทุกจุดแล้วด้วยตอนนี้เพราะว่าพี่อ้อมไปไปสแกนมาแล้วฟินมากฟินมาก
เออ รูปรูปอะไรอะทำไมหนูเห็นแต่ อะไรก็ไม่รู้สี่เหลี่ยมๆ
ๆอ่ะ
กับ
อันนี้มันเป็นอันอันภาพใหญ่มันมันจะเป็นภาพที่พี่จ้าน
อันนี้รถบัสรถบัสใช่ไหมรถบัส
ปล่อยออกมาตอนที่ว่าพี่จ้านไปมิลานที่พี่จ้านวาดรูปบัสรูปรูปบัสแล้วก็เด็กผู้ชายเสื้อเขียวอ่าก้าวยาวๆถือร่มอ่ะ คิดออกยัง
อ๋ออ่านึกออกแล้วค่ะ
อ่าแต่อันนี้มันเป็นภาพที่พี่อ้อมซูมเข้ามาให้ดูว่าสิ่งที่มันอยู่บนหลังรถบัสน่ะ สิ่งที่มันอยู่บนหลังรถบัสน่ะอันนี้คือสลิงเข้าใจไหม สลิงสองคนเนี้ยคือหลานจ้านกับเวยอิงอ่ะ
อืม
เออที่ที่แทงกันอยู่บนหลังคาน่ะ นี่มันละเอียดขนาดนั้นเด้อดูรูปพี่จ้านอะ จะบอกให้ เนี่ย แล้วก็ภาพเล็กๆน้อยๆนี่มันจะเป็นภาพที่มันเป็นกิจกรรมที่สองคนเนี้ย อยู่ด้วยกันในกองในกองอาหลิงนี่แหละเนี่ย แล้วก็ มันก็จะมีตรงตรงล้อรถและอีตรงในรถน่ะที่เป็นภาพน่ะมันเป็นภาพคู่ของเขาสองคน มันเป็นภาพคู่แล้วหน้ารถนะหน้ารถน่ะมันเป็นจ้างไห่อ่ะ จ้างไห่หรือสายลับเนี่ยพี่จ้านเป็นคนขับรถน่ะเดี๋ยวให้ดู ต้องไปดูนะถ้าถ้าใครที่ ที่มีมีรูป มีรูปอยู่ในมืออ่ะอันนี้ข้างหน้ารถ เห็นเงาคนตรงคนขับไหม เห็นไหมบีบีส้ม ต้นหอมเห็นไหม
เห็นค่ะ
เออเนี่ยภาพเนี้ยคนนั้นอะตัวเองมองเป็นจ้างไห่หรือเป็นสายลับ จ้างไห่นี่นาเห็นไหม เนี่ย พี่จ้านจะ ซ่อน ซ่อนไว้เลยอะซ่อนไว้ทุกอย่างอ่า เนี่ยมันต้องดู แล้วก็ไอ้ที่ป้ายข้างบนเนี่ยไอ้ที่ป้ายข้างบนอ่ะมันเป็นรูปคนนะเป็นรูป เป็นรูปแบบว่าไอ้ที่ป้ายรถที่ว่าเป็นป้ายรถเนี่ยมันเป็นรูปเขาสองคนน่ะเนี่ยเนี่ย อืมมันต้องดูละเอียดเลยนะเนี่ยแล้วก็เห็นเห็นจุดแดงๆนี่ไหม
ค่ะ
แดงๆสองอันเนี่ยก็คือแว่นอีป๋อน่ะแว่นแว่นที่น้องใส่ใส่มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่น้องใส่ชุดสีชมพูแล้วก็เอาแว่นเอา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 แว่นอันนี้คาดหัวน่ะคิดออกไหม
หนูไม่หนูโอ้ เก่งแล้วดูกันละเอียดละเอียดหนูดูหนูก็เห็นแต่ว่าหนูไม่ได้ละเอียดขนาดนี้ค่ะ
เออแล้วก็
หนูอ่อนละเอียด
ภาพลงมาข้างล่างเนี่ยเนี่ยเป็นภาพที่อยู่ในซีรีส์เนี่ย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 อยู่ในไอเป็นภาพเป็นภาพหลานจ้านกับเวยอิงเนี่ยอุ้ยมันไปดูเลยทุกอันเลยมันพี่จ้านจะซ่อนรูป มันหมดเลยรูปนี้เนี่ยในล้อรถในอะไรอย่างเงี้ย เออ
พี่จ้านซ่อนไว้นี่พี่จ้านนึกถึงแฟนคลับอย่าง จำพวกหนูบ้างไหมเนี่ยที่แบบ
ใช่ค่ะต้องแบบว่าถึงถึง
ละเอียดเนี่ย อ่อนละเอียดอย่างหนูเนี่ย
เออแบบนี่นี่อ่านด้านหลังเนี่ยเห็นไหม ที่เป็นรูปแบบว่าเหมือนคนนั่งแต่จริงๆไม่ใช่เป็นภาพเป็นภาพคู่นี่เข้าใจเห็นไหมตรงเนี้ยต้องซูมต้องซูมเข้าไป เป็นภาพที่เขานั่งนั่งคู่นั่งคู่เนี่ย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  อู้มันเห็นหมดเลยอ่ะต้องต้องไปดูมันเป็นเหมือนภาพแอสแทรกแต่มันก็มันมันเป็นภาพซ้อนภาพ อ่า
อยากจะบอกว่าคุณเสียจ้านคุณช่วยเมตตาปราณีคนอ่อนละเอียดและคนซื่อบื้อดังอย่างดิฉัน
แบบ
เนี่ยบอกหนูบอกตรงๆถ้าพี่พี่อ้อมไม่อธิบายไม่ซูม
เออ
เนี่ยหนูมองไม่ออกหนูบอกตรงหนูไม่ได้ซูมดูแล้วก็ดู
เออ นี่
ไม่ได้ละเอียดขนาดเนี้ยค่ะ
เออเนี่ยภาพเนี้ยมันก็จะเป็นภาพคู่ภาพคู่ของของเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ยนั่งเก้าอี้นี่นั่งเก้าอี้เนี่ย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  เขาเขานั่งนั่งบนเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ด้วยกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยมันต้องไปดูขนาดนั้นเลยนะแบบพี่จ้านแบบเป็นผู้อัจฉริยะมากเลยอัจฉริยะโอ้ไม่รู้จะใช้คำไหน อัจฉริยะเกิน อัจฉริยะมากเรื่องรูปเนี่ย
บ้านเกิดบางทะบางครั้งอารมณ์ศิลปินของคุณนี่ก็
เข้าไม่ถึง
ยากจะเข้าใจนะสำหรับคนซื่อบื้ออย่างเรา
อืมมันต้องต้องต้องคนที่ตามงานเมนแบบละเอียดนะละเอียดช่างสังเกตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ต้องช่างสังเกตคำนั้นเลยค่ะ
อืม ต้องทำลูกศรชี้จะได้ฟินตามคือคุณสิริพรมันเยอะมากอ่ะในล้อรถในนั่งแล้วก็แม้แต่จักรยานแม้แต่ อ่าไอ้ตรงอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมี
พอ พวกเดียวกันใช่ไหมเนี่ยพวกที่ดูไม่ออก
รูป มันมีรูปเขาไปหมดเลยอ่ะ เขาบอกว่าถึงบอกว่าโอ้ยในรูปที่จ้านเกอว่าน่ะมีแต่รูปอีป๋อเขาแม่แม่เขาเลยเขาก็แซวกันอยู่อืม มีแต่รูปอีป๋อเต็มไปหมดเขาบอกอืมมันก็จริงอ่ะ เนี่ยเรามาเห็นอ๋อจริงด้วยมันจริงจริงด้วย อืม อันเนี้ยอย่างภาพภาพเนี้ยมันเป็นภาพที่เขาถ่ายตอนที่เขาถ่ายทำปรมาจารย์เนาะแล้วก็ไปถ่ายแบบแบบบริษัทไอเนี้ยของ ที่ที่เรามาดูเพราะอะไรรู้ไหม ทุกครั้งที่พี่จ้านกับอีป๋อถ่ายอะภาพออกมาน่ะ พี่จ้านจะไว้จะงอยแบบเนี้ยตลอดเลยจะงอยจะงอยจะงอยเป็นสัญลักษณ์เลยก็คือมันจะอยู่ในตัว เสือดำอะ เสือดำอะที่เขาเป็นคนวาดให้อีป๋อน่ะจะเป็นภาพกี่ปีกี่ปีน่ะพี่จ้านเขาก็จะไว้จะงอยแบบเนี้ย ในเสือดำอะมันจะมีจะงอยผมของเสือดำ เออเขาเขาบอกเรามาตลอดนั่นแหละอยู่ที่พวกเราจะสังเกตหรือเปล่าเขาเป็นเจ้าของเขาเขาวาดตัวเขานั่นแหละที่เป็นที่เป็นโลโก้เสือดำของอีป๋อน่ะ เออพี่จ้านเขาก็จะมี จะงอยผมขนาดไปอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอย่างเงี้ยเนี่ยชัดเจนจะงอยสองอันอย่างเงี้ย ชัดเจน นะเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะมีจะงอยของเขาอย่างเงี้ย และในเสือดำอ่ะมันก็จะมีจะงอยแบบเนี้ยจะงอยผมแบบเนี้ย เขาก็บอกนะเขาบอกชัดมากทุกอัน อืมเนี่ยอย่างอันนี้ยิ่งชัดนี่ ยิ้มก็เหมือนเสือดำไหมเหมือนไหมแป้ง
แต่แต่แต่ยิ้มนี่เหมือนจริง
แต่เสือดำอ้าปากเออแล้วก็มีจะงอยอ่ะเออ พอยิ้มแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโตเนาะ อืม
รอยยิ้มอันทรงเสน่ห์
จริง ยิ้มทั้งตาน่ะ ยิ้มทั้งตาเลยอ่ะ เป็นเป็นเอกลักษณ์เขาเลยล่ะพี่จ้านเนี่ยแบบเนี่ยแบบ ทรงผมอ่ะ มันจะอยู่ในในตัวเสือดำจะงอยตรงเนี้ย อีป๋อยังยังยังไม่ได้ปล่อยจะงอยเยอะเท่าพี่จ้านนะ อีป๋อยังนิดหน่อย แต่พี่จ้านนะเขาจะมีตลอด อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมแป้งเห็นไหมอืมเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นเจ้าของเสือดำอืม
พระคุณเอ๋ย รักเลย น่ารักเลยมาก
เออ ใช่ เนี่ย
จริง
แต่กี่ปีเขาก็ยังเอาเนี่ยของเขาเนี่ย ผมยาวผมสั้นเขาก็จะเหลือจะงอยของเขาไว้ พี่จ้านอ่ะชัดเจนนะ
ถ้า ถ้าไม่ใช่เพราะรอยยิ้มของเว่ยอิงก็คง
นี่
ก็คงดึงหนูขึ้นมา จากหลุมนั้นไม่ได้หรอกพี่
อะไร
หลุมดำที่หนูตกลงไปแหละ
เอ
ก็ขึ้นมาได้เพราะรอยยิ้มของเว่ยอิงอะแหละ
อ อืม ตอนนี้ดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วค่ะไม่ไม่ไม่ต้องทานยา
อืมนี่เนาะ
แล้วก็กลับมา กลับมาบันเทิงกับซีรีส์ได้อีกครั้ง
อืม
จากที่ช่วงนั้นก็คือดูอะไรก็ก็ไม่สนุกต่อให้มันเป็น ซีรีส์ระดับ S list ดีแค่ไหน ตอนนั้นดูแล้วมันไม่สนุกจริงๆ
อืม
แต่มาดูตอนนี้สนุก <laughs> สนุกเรื่องเดียวกันเนี่ยดูตอนนั้นไม่สนุก
จะลงแล้วจะเอาจะลงแล้วก็เอาเราขึ้นอะไรวะ
นะจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนหรอก
ครับ อะไรของ
เอาก็ตัวเองตัวเองดูซีรีส์จบแล้วเหรอ
ไปดูคอนเสิร์ตว่าจะไปดูซีรีส์แล้วมันไปดูคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตทีวีไน
อ๋อ ไอ้ส้มไปไหนเนี่ย
ส้มลงไปแล้วค่ะน่าจะแบตหมดเพราะว่าเห็นเงียบไปพักหนึ่งแล้วไม่รู้หลับหรือเปล่า หลับ
เอาเหรอ
คุณส้มบอกเออก็เมื่อกี้คุณส้มบอกว่าจะหายไปคือหลับ
แล้วแบต อืมใช่ก็เลยคิดว่าน่าจะหลับด้วยแบต
มาฟังตั้งนานแล้ว
งง
หิวข้าวฟืนม่วง คืออะไร
อยากย้ายจังเลยย้ายให้มันมาอยู่ช่องตัวเองก็จะเปิดทั้งคืนเลย
น้องเหมยข้าวฟืนข้าวฟืนม่วงคืออะไรอะ
พยายามทำอยู่มันทำไม่ได้
หิวข้าว หิวข้าว
มากินหน้าไลฟ์เลยจ้าคุณแม
แล้วก็ มันง่ว่งเหรอ
ฟืน ข้าวฟืนม่วงคืออะไรอ่ะ
คุณแม่เหรอคุณเป้ฟังอยู่ตั้งนานแล้ว
แต่วันนี้ happy มากเลยนะแบบพอลูกแบบส่งภาพมาแล้วแบบโอ๊ย ไม่คิดว่าเขาจะมาโพสต์วันนี้นะ แต่ก็รอลุ้นอีกอันนะหกสองศูนย์นะวันที่หกวันที่ยี่สิบเขาจะมีมาเซอร์ไพรส์ให้เราอีกหรือเปล่าวันที่หกสองศูนย์นะเพื่อน
ข้าวฟืน
ข้าวฟืนที่เป็นสีม่วง
ๆหกสอง
พี่งงไม่เป็นข้าวฟืนแล้วเหมย
พี่ไม่รู้จักอะหนู
มาแล้วคุณนายส้ม หายไปไหนมาคะคุณ
อ๋อเมื่อกี้น่าจะหลุดน่าจะหลุดเปล่าน่าจะหลุดแหละแล้วก็เข้าฟังไงเออ
ส้มเหรอ อืม
อันนี้คือคือพี่อ้อมไปไหน
ฮะ
อ๋อพี่อ้อมอยู่ใช่ไหมไม่เห็น
อยู่กำลังหารูปหารูปให้จะขึ้นแล้วก็จะได้เล่ากัน หารูปดูดูดูแบบสบายสบาย
ไม่เดี๋ยวนึกว่าพี่อ้อมหายไปแล้วก็แบบว่า ทิ้งพวกเราไว้แล้วเดี๋ยวไลฟ์ก็หายไปอีก
ไม่ไม่ เราก็ฟินกันตลอดอ่ะ เขาข้าวฟืนที่เป็นสีม่วง ข้าวฟืนข้าวฟืนเหรอไม่รู้จักน้องเกรซมันคืออะไรครับ
ใช่พี่ก็ไม่รู้จักพี่พี่ถึงบอกว่าพี่งงตั้งแต่ตั้งแต่ข้าวฟืนแล้วพี่ไม่รู้จักข้าวฟืน มันเป็นอาหารใช่ไหม หิวมันก็ต้องเป็นอาหารสิเนอะเออถามอะไรโง่ๆนะเราเนี่ย ต้องถามว่าอะไรดีอะ
ข้าวหรือเปล่าเป็นข้าว
มัน มันเป็นอาหาร ประเภทไหน เออเมื่อกี้พี่ถามก็โง่เองอะ
อืม
หิวข้าวฟืนมันก็ต้องเป็นว่าเป็นอาหารสิ มันเป็นอาหารประเภทไหนเออเราต้องถามนี้ใช่ไหม โหสมองไปหมดแล้ว ก้อนสีม่วงๆแล้วมันกินยังไงอะไปหาข้อมูลก่อนที่ข้าวฟืนเป็นยังไงวะขาดใจ
ทำยังไงดีวะ
ขาด
จัดการชาแซงได้ อะ
เราก็เลยไปกินคอหมูย่างซะเลย
อืม
จะทำยังไงดีเนี่ย
นะ
ไม่อยากให้มันมีชาแซงบนโลกอ่ะ
ข้าวฟืน ข้าวฟืน
เราเรากลับมองว่าตอนนี้เรา อ่าปกตินะหมายถึงว่าที่กับน้องเขาดูแลตัวเองดีนะ ยังแต่เราแฟนคลับนะอย่าเอาข่าวที่มันไม่จริงมาลงแค่นั้นเอง
ใช่
ข่าวลบ
หนูถึงหนูถึงใช้คำว่าถ้าไม่ชัวร์ก็ดูดูอยู่เฉยๆก่อนอย่าไปแชร์
ๆใช่ เนี่ยมันมีข่าวบอกว่าพี่จ้านป่วยเข้าไอซียู
ขอน้ำลงมาดีกว่า
บอก ข่าวเนี้ยหนูบอกเลยว่า
มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน
เพอเจอร์ ดาราระดับนี้เข้าเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องไอซียูหรอก
สวัสดีเจ้าคลิปนี้เรามาดูวิธีการทำ
แค่เข้าโรงพยาบาลก็ ก็เก็บไม่อยู่แล้ว
ใช่
ยกตัวอย่างอย่างค่ะเจ้าลู่ซือเนี่ย
มัน ถ้าเป็นข้าวสีม่วงมันจะต้องเป็นใส่อ่าดอกอัญชันใช่ไหม
ต้องข้ามไปดูด้วย
ถ้าทางเหนือน่ะมันมีเคยเห็นอยู่
รสชาติเป็นไงอ่ะ
คนหื้อแป้งละลายดีแล้วก็พักไว้ก่อนเจ้า
พี่ไม่เคยกินแต่คือใช่ไหมพี่ไม่รู้จัก
ข้าวแรมฟืนถั่วลิสงวิน่ากินน่ะ
แมว ใส่ลงไปในกระทะ
พี่กำลังดูใน YouTube อยู่เนี่ยใน
เอามาหุง
ว่ามันมัน
มันอร่อยใช่ไหมน้องเกฟ
ที่ตั้งไฟ ต้มให้เดือดนะเจ้า แล้วก็เทน้ำแป้งข้าวเจ้าลงไปเจ้า
อ๋อ ดูไปงั้นแหละ
ระหว่างที่เราเทน้ำแป้งข้าวเจ้าลง
ทำไม่เป็นหรอก ข้ามไปตอนกินเลยได้ไหม
ไป